ก ใช่ไหม แต่ให้แม่ยายไลฟ์ก็คงไม่ได้ล่ะ อืม Thank you. I'm doing fine. งั้นไปช่วยพี่ไม้ก่อนนะ Then I'm going to help พี่ลูกไม้นะคะ
แม่ไปเองก็ได้
ไม่เป็นไรไหมคะแม่ ไม่เป็นไรค่ะ Actually, this is my this is my work. See you
อืม
ลูกโลก I miss you. อ่ะ 보고 싶어요. 왜 ใช่ไหม ก็ดึกแล้วนะคะ ลูกโลกก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนนะ It's already late นะคะเอ่อลูกโลก getting sleep getting to sleep and um taking shower before you go to sleep. For people who have a evening work, fighting นะคะ
ไม่ได้ต้องช่วยอะไร
จริงเหรอ
มีหลายคน
จริงเหรอ อุ้ย ไม่แต่ว่าถ้ามีหลายคนแล้วก็ทำพร้อมๆกันหลายๆอันก็ได้นะ
ให้แพตตี้ช่วยพี่ไม้แล้วก็ครอบครัวเขาช่วยกันมีไหม
อืม
มีหลายคน
หรอ คุณแม่คิดอย่างนั้น คุณแม่ว่า โอเคใช่ไหม
พี่ลูกไม้จัดการได้
อ๋อโอเค โอเคครับ เงอะอืม ได้ คิดถึงอ่ะไม่ว่า see you บ๊ายบาย เดี๋ยวลูกแก้วไปช่วยพี่ไม้นะคะ ไม่เป็นไร พี่อันพี่อันดามีพี่แพตตี้แล้วก็แม่พี่อันดาแล้ว แต่ลูกแก้วจะไปเป็นแรงกำลังเสริมให้พี่ไม้เอง Let's go. Bye bye. เฮ้ย mwah See you. อุ้ย miss you. Send me energy. Send me energy. Yeah, thank you. Get ready to sleep ลูกโลก Sweet dream. I love you so much. I miss you. I will work hard. I will work hard so I can produce um beautiful media for you and positive and soft power. I will work hard. Please be happy with my work. See you. Love you. รักนะ Work hard and be happy so hard. Bye bye. อ่าไปช่วยพี่ไม้ก่อนนะ I will help my sister. We are family. Let's go. And I will help ลูกๆ to be happy as well. Let's go. Be happy together. Woohoo! Bye bye. 加油加油。